หนูเคยฝันอยากเป็นคนแก็บรถเมล์ค่ะกระเป๋ารถเมล์แก็บ
เฮ้ย
ค่ะ
ขอบคุณ
แม่เรียก
ลูก
มากครับ
รถหน่อยสีเหลือง
อะไรคะลูก
สีเหลือง
คืออะไรอะลูก
สีเหลือง yellow
คืออะไร
<laughs> มาเร็วนิดนึง
สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับ นี่คือรายการตีท้ายครัว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเจอกับ
รายการตีท้ายครัว
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
แนะนำตัวหน่อยครับ
พิติกาเหล่าวิเชียรลุงนะคะหรือว่าเรียกว่าพราวได้เลยค่ะคณะภารกิจก็คือแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ตอนนี้ก็เข้ามาหน้าบ้านแล้ว แอบเห็นหน้าบ้านนี่จะมีสวนใช่ไหมมีต้นไม้มีอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะเป็นกิจกรรมงานอดิเรกของคุณแม่ตอนโควิดค่ะพวกบอนสีก็จะมีพวกกล้วยด่างอะไรพวกนี้ด้วยใช่ถ้าสมมติใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะเป็นธุรกิจครอบครัว
อ๋อ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าประตูบ้านแล้ว เดี๋ยวให้น้องพาวพาตะลุยเข้าไปเลยฮะ
ได้เลยค่ะตู้นี้มันจะเป็นเหมือนตู้ memory อะค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอันนี้คุณเป็นรูปของตอนเด็กๆเป็นคนทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กอันนี้ก็เป็นรูปของนางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้สมัยไหนเนี่ย
สมัยอนุบาลเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบรูปของตอนเด็กเรียนอนุบาลก็จะเป็นอยู่ตรงนี้หน้ามาแทงเข้ามาตรงตาได้เลยนะคะ
ไหน มีตอนอนุบาล2หรือเปล่าครับ
น่าจะนะคะจำไม่ได้เหมือนกันตอนนั้นเบลอๆ
ตอนเด็กๆก่อนหน้าที่จะมาอยากเป็นหมอนี่เคยคิดอยากจะเป็นอย่างอื่นไหม
อยากเป็นเยอะค่ะหนูอยากเป็นนักเขียนค่ะแต่ตอนนี้ก็แบบพยายามทำให้มันควบคู่กันไปได้อยากเป็นนักวาดการ์ตูนหนูเคยฝันอยากเป็นคนแก็บรถเมล์ค่ะกระเป๋ารถเมล์
อืม อืม เฮ้ย ทำไมถึงอยากเป็น
หนูรู้สึกว่าครั้งแรกที่หนูขึ้นไปนั่งแล้วเขาใจดีกับหนูมากแบบเขาคอย
อืม
take care ดูแลแล้วก็หนูรู้สึกมันเท่มากในการแบบ ใช้วงสวิงของมือแล้วก็ค่อยๆแก็บเอาใบมันออกมามันไม่ใช่แบบใครที่จะทำก็ได้เพราะว่ามันต้องมีประสบการณ์มาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะหนูเลยรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่เท่เหมือนกัน
อื ม ตอนนี้เรากำลังตะลุยขึ้นไปที่
เป็น working space ก็คือเป็นห้องเรียนของพาวที่พาวลงรากฐานไว้มากที่สุด 90% ของชีวิตอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อพาวลืมปิด
อ๋อมี
จริงๆเพิ่งทวนของเด็กดีสคูลไปแล้วก็ลืมปิดตรงนี้ก็จะเป็นพวก
อ๋อ
อุปกรณ์ IT เนาะก็จะเป็นเก้าอี้ที่พาวนั่งประจำเลยค่ะหนังสือต่างๆอันนี้ก็เป็นพวก vocab ค่ะก็คือพาวจะเป็นคนจำ vocab จาก flashcard ได้ดีมากก็ติดไว้ให้มันเอาออกมาใช้งานค่ะอันนี้ตารางส่งพอตารางรอบ3เขียนแปะไว้จะได้ไม่ลืม
พาววางแผนยังไงบ้างนะครับสำหรับคณะภารกิจ
คณะภารกิจของพาวคือแพทย์รามาใช่ไหมคะซึ่งแพทย์รามาเขาเปิดทั้งรอบ1แล้วก็รอบ3เลยพาวก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองเตรียมไปทั้งรอบ1รอบ3เลยตอนรอบ1ก็มีในเรื่องของเก็บพอร์ตแล้วก็สอบ
อืม
BMAT กับสอบ IELTS ประมาณนี้ค่ะที่เป็น3อย่างส่วนรอบ3ก็รู้กันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
พาวแนะนำเพื่อนๆหน่อยครับว่าเทคนิคในการเก็บพอร์ตของพาว
พาวรู้สึกว่าใบเกียรติบัตรค่ะในช่วงเนี้ยช่วงโควิดจะมีทั้งในเรื่องของเกียรติบัตรที่มันเป็นออนไลน์แล้วก็เป็นใบๆเนาะพาวอยากเชียร์ให้เพื่อนๆปริ้นออกมาเป็นใบๆเลยดีกว่าเพราะว่า
อืม อืม
ไฟล์มันจะหายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็อย่าไปเชื่อเทคโนโลยีมาก แล้วก็เวลาบางมหาลัยเขาก็ขอใบจริงเราไป แล้วก็ปริ้นออกมาเผื่อไว้ก็ดีค่ะ ส่วนตัวพาวจะแยกออกมาเป็นวิชา academic พวกวิชาการงานแข่งหรือว่าแบบงานเรียนวิชาการกิจกรรม volunteer แล้วก็ พวกงานกิจกรรมอื่นๆ งาน public speaking อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมจิตอาสาค่ะ เป็นวิ่งเพื่อการกุศล run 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 ของพวกทีมแพทย์อะไรอย่างนี้มาทำแล้วก็มาช่วยกันระดมเงินทุนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นของม.3 อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่ามหาลัยเขาต้องการถึงระยะเวลาไหนม.3 เขายังรับไหม อันนี้เป็นเกียรติบัตรที่สอบ o-net เลขได้100เต็มตอนม.3 ประมาณนี้ค่ะ ถ้ามหาลัยยังรับถึง 4 ปีก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวพาวอาจจะไปลงรายละเอียดในเรื่องของคลิปวิดีโอแยกอีกทีว่าพาวได้มาจากไหน มีตรงไหนที่มันฟรีบ้าง มีตรงไหนที่มันไม่ฟรีบ้างประมาณนี้ค่ะ
ใช่ คืออยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันเนาะ
คอมเมนต์เข้ามา ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้พาวตอบ แบบเจาะลึกอีกทีหนึ่ง
ได้ ลึกแบบเข้าไปถึงแก่นข้างในได้เลยค่ะ
<laughs> โอเค
พาวรู้สึกว่าคณะแพทย์มันเป็นคณะที่ใครๆก็รู้เนาะว่าการแข่งขันมันสูงพาวเคยได้ยินกฎของเมอร์ฟี่มาหนึ่งค่ะว่าแบบ anything that can go wrong will go wrong อะไรที่มันจะผิดพลาดมันก็ผิดพลาดได้พาวอยากให้แบบ เพื่อนๆโฟกัสกับความสุขระหว่างทางที่กำลังจะสอบดีกว่า อย่าลืมใช้ชีวิตด้วย อย่าลืมหาความสุขระหว่างทางไปพร้อมกับเตรียมตัวหา balance ให้ดีประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เราเดินทางมาถึงที่ห้องนอน
ค่ะ
นี่สะดุดตามากสำหรับรูปนี้คือ
อ๋อ เป็นรูปกับคุณแม่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่พาบอกเลยว่า
อ๋อนี่
พาวเป็นผลงานศิลปะของพาว
อันไหนคือผลงานศิลปะของพาวครับ
ก็ หมดเนี่ยแบบพาวเหมือนรู้ตัวเองว่าเป็นคนที่ถ้าทำอะไรมาตั้งแต่ต้นเลย มันจะรู้สึกว่าอินมากแล้วก็ชอบมาก อันนี้คือชื่อว่าตัวโทโทโร่ค่ะ
อันไหนตอนนานสุด
ตัวนี้ค่ะ ตัวข้างในสุดเลยต่อแบบ
อ๋อตัวสีชมพูนี่ใช่ไหม
ใช่ มันซับซ้อนค่ะ เพราะแบบขามันก็อีก structure หนึ่ง
ใครที่อยากได้นะฮะก็เดี๋ยวให้มาคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวพาวจะสุ่ม แจก <laughs> พาวบอกว่าแจกแล้ว
อย่างนั้นเลยว่ะ
อันนี้ก็คือพาวปั้นเองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรปั้นจากอะไร
ปั้นจากดินญี่ปุ่นนะคะ ที่มันปั้นปั้นปั้นแล้วทิ้งไว้มันก็แข็งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือรางวัลที่ได้รับจากกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหมฮะ
เออเออ
อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ไม่มีหนังสือเลย
พาวเคยไปอ่านมาค่ะ เขาบอกว่าแบบเราควรที่จะแยกห้องเรียนกับห้องทำงานหรือว่าแยกโซนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าสมองเราจะจำว่าแบบเฮ้ยถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมนี้เราควรจะแบบเรียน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 ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมนี้เราก็นอนแล้วก็พักผ่อนอะไรพวกเนี้ยค่ะพาวก็เลยพยายามแยกห้องกันไปเลยค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าสไตล์การแต่งตัวหรือว่ามีชุดอะไรที่ จะมาแนะนำเทรนด์แฟชั่นให้
ถ้าเทรนด์แฟชั่นที่พาวอยากพูดเลยพาวอยากเชิญชวนมากกว่าให้เริ่มมาใส่พวกมือสองอะไรอย่างงี้กันดีกว่าไม่ต้องแบบไปซื้อเพราะว่าเราแบบพวกฮิปสเตอร์พวกแบบวินเทจก็ใส่เสื้อผ้าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้ได้เลยค่ะจะได้เป็นการแบบลด
อืม อืม อืม
fast fashion ไปด้วยในตัวประมาณนี้ค่ะ
อืม
มาช่วยกันลดโลกร้อน
อืม ใครที่อยากได้หมอนของกัปตันพาวนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาโคมไฟนะฮะถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยว
อันนี้ก็คือ อ๋อ แจกอีกแล้วแจก
จะแจกเรื่อยเปื่อยนะสวัสดีคุณแม่ด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับพาวเคยเหมือนเคยเล่าในประวัติหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับคุณแม่ว่าแบบคุณแม่เป็นคนตลก โอเค
คุณแม่อยากเล่นมากเลยตลกเนี่ยคุณแม่ว่าเป็นอะไรที่แบบยากอะในจังหวะในอะไรที่มันให้ได้อะ
สีเหลือง
อะไรคะลูก
สีเหลือง
คืออะไรอะลูก
สีเหลือง yellow
คืออะไรลูก
มาเร็วนิดนึง
เดี๋ยวนะลูกสีเหลือง
คุณแม่
yellow คือ
สีเหลือง yellow มีดอีโต้
โอ้โห
แม่ตาม
ไม่เราไม่ได้เตรียมกันไว้
แม่
สีเหลือง yellow มีดอีโต้
ให้คุณแม่เล่าหน่อยว่าตอนเด็กๆนี่พาวเป็นคนยังไงบ้างฮะ
พาวก็เป็นเด็กน่ารักแข็งแรงก็คุณแม่ว่าก็โอเคอะค่ะเลี้ยงมาตามระยะวัยของเขาได้
ครับ ครับ มีวางแผนหรือมีการคาดหวังหรือว่าอะไรยังไงบ้างฮะเกี่ยวกับเรื่องการเรียน
คุณแม่คาดหวังกับเขาน้อยมากเพราะว่าทราบว่าเขามีหนทางของเขาอยู่แล้วคือคุณแม่คิดว่าเด็กทุกๆคนนะคะมีทางของตัวเองอยู่แล้วคือเด็กสมัยนี้คุณแม่ว่า แข่งกับตัวเองอะเยอะมากอะรุ่นคุณแม่ว่าอย่างนี้ก็โอเคละแต่ของเขามันต้องแบบ มัน up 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 ขึ้นไปเยอะมากจนบางที ทุกคนก็จะเป็นห่วงเขาว่าแบบมันเยอะเกินไปไหมแต่เขายังบอกว่านี่มันน้อยกว่าคนอื่นนะอะไรอย่างนี้ไงคุณแม่ก็โอเค คือให้เครดิตเขาอะให้ในความที่แบบโอเคเราก็ต้องเข้าใจในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เขาจะเป็นหมอนี่มีได้ปรึกษาคุณแม่ไหมฮะ
คือด้วยครอบครัวเราค่อนข้างคุยกันทุกเรื่องอะนะคะคุณแม่ว่ายังไม่มีเด็กคนไหนที่จะรู้ชัดเจน ว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆต้องได้ลองได้สัมผัสคุณแม่ก็สนับสนุนให้เขาได้ ไปเจอไปลองหรือไปหาประสบการณ์ที่เขาคิดว่าเป็นตัวของเขามากที่สุดอะค่ะ
หลังจากนี้ถ้าติดหรือไม่ติดคุณแม่มีอะไรจะพูดกับลูกในวันนี้ไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าคุณแม่ทราบว่าเขาทุ่มเทมากๆแล้วแล้วอันนี้คือรางวัลของเขาแล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเพราะว่าคุณแม่บอกเขาตลอด ว่ามันไม่ใช่ reward นะลูกที่ลูกจะประสบความสำเร็จแต่มันคือระหว่างทางที่ลูกได้ทำได้ลงทุนนั่นคือเขาประสบความสำเร็จแล้วในความคิดของคุณแม่นะค่ะ
โอเคอย่างนั้นก็อ่ะคุณแม่อวยพรน้องหน่อยฮะ <laughs> ออกสื่อหน่อยอวยพรออกสื่อหน่อย
โอ้คุณแม่ <laughs> คุณแม่ก็ขอให้เขา คือคุณแม่บอกเขาตลอดว่าขอให้เขามีความสุขแล้วก็ปลอดภัยคุณแม่ขอแค่2เรื่องแค่นี้ค่ะในตลอดชีวิตเขา ส่วนหนทางของเขาอ่ะเขาจะเป็นคนที่ฝ่าฟันแล้วก็เป็นคนที่ นำความสำเร็จมาสู่ตัวเขาเองคุณแม่เชื่อมั่นนะคะ
ผมชอบมากเลยมีความสุขแล้วก็ปลอดภัย
อ๋อค่ะใช่การดูแลเด็กเติบโตเป็นต้นไม้ที่สวยงามสักต้นหนึ่งก็ขอแค่นี้นะขอให้หนูโชคดีอะค่ะลูก
แค่นั้นเองเนาะ โอเค
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณ
แม่เล่น
ลูก
มากครับ
มุกหน่อย
ขอบคุณมากครับ
โอ้
ขอสักมุกหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะลูกแม่
ขอสักมุกหนึ่ง
ไม่ใช่ลูก
แม่ไม่ได้เตรียมวันนี้มา
โอเคโอเค
เรายังไม่ได้เตรียมกันเพราะว่าเราเป็นตลกที่ต้องซ้อมกันก่อน
ได้ได้ <laughs> ได้ได้แล้วตอนนี้ความมั่นใจเท่าไหร่แล้วก็เตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ความมั่นใจอะ พารู้สึกว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นได้อาจจะสักเกินครึ่งมาสัก60-70อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเตรียมตัวพาวก็รู้สึกว่าเหมือนพาวก็ทำเต็มที่แล้วก็สัก80-90อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ค่ะ
อันนี้ที่ต้นแพงๆครับคุณแม่
อะไรต่างๆพาวก็ไม่ค่อยรู้ว่า ต้องให้คุณแม่ present เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นมอนเหลือง ก็ราคาก็จะ น่ารักน่ารักหน่อย
ราคาก็บอกมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
เดี๋ยวมีขโมย
อันนี้จะเป็นกล้วยด่าง
อืม อันนี้พันธุ์อะไรครับ
ค่ะ อันนี้น้ำว้าค่อมอันนี้
ผมเห็นอันเดียวกับที่เสี่ยชัดขายไหมฮะเสี่ยชัดที่เป็นข่าวสายเปย์เขาขายกล้วยเหมือนกันนะ
อันนั้นเขาไม่ได้ขายกล้วยด่าง
อ๋อ อ๋อเขาไม่ได้ขายกล้วยด่างเขาขายกล้วย
เขาอยู่กล้วยไข่
กล้วย
อย่างเงี้ยฟลอริดาเห็นไหมที่มันลายๆด่างๆจริงๆแล้วอ่ะจุดเริ่มต้นมาจากพราวเพราะว่าคุณแม่อยากให้เขาเรียนรู้ว่า
อ๋อ อืม
มันปลูกต้นไม้ หนึ่งซึมซับว่าปลูกยังไงทำยังไงและแม้แต่ว่ามันเป็นสามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้ค่ะ
ใครสนใจก็เดี๋ยว
<laughs> ติดต่อมาได้
inbox มา
ได้
ถามพาวเดี๋ยวพาวก็จะเอาไปแจก
<laughs> แจกอีกแล้วค่ะ
วันนี้ก็คือทั้งหมดของ กัปตันพาวใน
ใช่ค่ะ
EP แรกที่เราเจออย่างเป็นทางการเนาะหลังจากนี้ยังต้องเจอพาวในเวอร์ชันไหนครับ
ที่ plan ไว้ก็จะมีเปิดพอร์ตแหล่งที่พาวไปเก็บมาหรือว่าเทคนิคต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะพาวพยายามแบบ จะเปิดออกมาให้หมดก็รอติดตามกันไปได้เรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในไลฟ์สดแน่นอนแล้วก็อย่าลืมไปติดตามในช่องของเด็กดีเรียลลิตี้ในทุกช่องทางด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ตอนนี้ใน TikTok ก็มีค่ะอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ
แล้วถ้าใครอยาก คุยหรือว่าอยากจะ inbox มาถามเคล็ดลับอะไรยังไง
สามารถติดต่อมาได้ที่ส่วนตัวพาวเลยเป็น IG this proud not that proud เนาะหรือจะเป็น studygram everyday every study with proud ได้เลยค่ะ
โอเคสนามหน้าพาวจะไปสอบอะไร
มีต่อ GAT pat แล้วก็ไปกสพทต่อเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวตอนที่คะแนนออกหรือว่าตอนสอบเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกที
ได้เลยค่ะ
ว่าไปเจออะไรยังไงบ้างเนาะ
ยินดีมากค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
กัปตันพาวมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับไปเลยครับ
สวัสดี